เลย
นะลูก ไอ้เขา
ให้โอกาสอีกรอบหนึ่งสองสาม
สองสาม
สวัสดีคร
สวัสดีครั
เอ
บ
ับ สวัสดีครับ
อ
สวัสดีครับผม
อ่ะเป็นไงบ้างโอมกับเล้งช่วงนี้
เป็นไงบ้าง
สนุกมากๆเลยครับผมงานวันนี้แบบได้มาเปิดงาน EMSPHERE ผมยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็แบบตื่นเต้นมีอะไรให้ดูแบบหลายอย่างมากๆเลยก็
อ่า
ประมาณนี้ครับผม
ครับผม
การการทำงานเราสองคนเป็นไงบ้างตอนเนี้ย
การทำงานของผมกับเล้งเหรอ
อ่ากับเล้งก็ใช่
ผม บอกว่ามีความสุขมาก คือผมสนุกมากทุกครั้งที่ได้ทำงานกับเล้งไม่ว่าจะเป็นแบบออกอีเวนต์หรือว่าเอ่อเตรียมตัวการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะฮะ
หรือว่าหรือว่าไม่ต้องการทำงานก็ได้
เออ
ชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เจอกันช่วงนี้เจอกันบ่อยเหรอหรือยังไง
เจอกันบ่อยก็เมื่อวานไปมอเตอร์โชว์ด้วยกันมา
ต้องไปเวิร์กช็อปกันมา
ไปมอเตอร์โชว์
ไปมาต้องโชว์อ่า
เออชอบ
จริงๆแล้วเราสองคนดูว่ากระแสมาแล้วทั้งที่ซีรีส์ผลงานยังไม่ on เลย
ครับ
อย่างพออย่างพอด้วยความที่เรารู้จักกันมานานแล้วมันง่ายมากกับการที่ต้องทำงานร่วมกัน
ขอบคุณมากๆครับ มันง่ายตั้งแต่มันมันง่ายที่แบบแรก
เนาะ
มันง่ายที่แบบแรกครับ คือแบบแรกตอนแรกเขาบอกว่าให้เล่นกับเล้งผมก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน
อ่า อ่า
<laughs> ไม่ไม่รู้ว่าเล้งไหน แต่พอแบบเห็นไอจีเออ lengso เอ้ยนี่เพื่อนตั้งแต่มต้นนี่
อ่า
เออเหมือนแบบเราเขาเรียกว่าไง ไม่ได้คุยกันตอนมต้นแต่รู้ว่าเล้งเป็นใครเล้งรู้ว่าผมเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม อืมอ่า
พอเล้งมารู้
แล้วพอรู้
พอเล้งได้มาแบบว่ารู้ว่าต้องเล่นกับคุณเป็นยังไง เพราะว่าเอ้ยเขาเป็นรุ่นพี่นะเออเขาเป็นรุ่นพี่
อ๋อ เขาเป็นใครไม่ใช่ ก็ ก็ดีใจครับผมแล้วก็แบบแอบตื่นแอบตื่นแอบตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าแบบเพราะว่าโอเขาแบบมีประสบการณ์เยอะแล้วเราแบบเรายังใหม่มากอะไรอย่างเงี้ยก็แบบกลัวจะไปแบบไปทำให้แบบโอมเขาแบบ
อ่า อ่า อ่า
เสีย
ไม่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 
<laughs> เพราะผมก็แต่ว่าผมก็ทำเต็มที่แล้วก็แบบอ่ะพอได้ทำงานร่วมได้ทำงานร่วมกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบโอมก็จะช่วยแบบ guide guide นู่นไกด์นี่ให้ผมให้แบบอ่าแนะนำแบบว่าอะไรดีไม่ดีอะไรเงี้ยให้ผมได้พัฒนาในอนาคตอะไรเงี้ยครับ
อ่ะไม่งั้นถามโอมแนะนำอะไรเขาไปบ้าง
แนะนำอะไรบ้างเอาเรื่องเรื่องเกี่ยวกับ acting แล้วกันครับ อย่างตอนถ่าย trailer Kidnap เราจะมีแบบบอกมุมขอโทษครับมันนะ มันมีเสลดในคอ
น้ำ
มันก็จะมีแบบว่าเออบอกมุมในการแบบมุมกล้องมุมว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่ารับหน้าต้องประมาณนี้อะไรประมาณทำนองเนี้ยครับเกี่ยวกับ acting เกี่ยวกับการการแสดงหรือว่าเทคนิคว่าเฮ้ยซีนนี้เขาต้องมาถึงจุดนี้ตัวละครต้องถึงจุดเนี้ยคิดยังไงถ่าย
ใช่ครับ
trailer เนี่ยต้องยิงตรงเป้ายังไงอะไรเงี้ยครับก็ประสบการณ์ที่มีก็แนะนำกัน
อ่า ครับผม
เขาดุไหม
ไม่ดูไม่ดูไม่ดูครับเขาก็แบบพูดแบบพูดในเชิงแบบแนะนำแบบมากมากกว่าว่าแบบเอ้ยเล้งถ้า แบบถ้าถ่ายแบบนี้ต้องแบบเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะผมก็เออฟังแล้วก็แบบได้แบบเอ้ยมุมสำหรับของคนที่มีประสบการณ์ผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยครับผมให้ผมมาปรับใช้ในแบบในซีนตอนที่ต้องถ่ายเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าเราสองคนไม่ต้องละลายพฤติกรรมก็คือนับหนึ่งกันไปเลยไม่ต้องละลายพฤติกรรมก็คือเริ่มนับหนึ่งกันได้เลย
ไม่ต้องละลายพฤติกรรมกันแล้ว
เออจริงๆจะบอกว่าวันแรกมีความเกร็งๆนิดนึงด้วยความด้วยความที่ไม่ได้เจอกันนานมากเป็นสิบปีเลยครับแต่
เก่งอะไรเขาอะ
ครับผม
แต่แต่คือเล้งอ่ะวนเวียนอยู่แถวๆเพื่อนสนิทผมเหมือนกันเข้าใจ feel ไหมว่าแบบเพื่อนสนิทเล้งก็คือเพื่อนสนิทผม
อ่า
ที่ทุกวันนี้ยังเป็นอย่างนั้นเป็นสามเหลี่ยมกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยคุยเปิดใจกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับผม
อ่าที่พูดกัน
ก็อย่างพอมาเล่นคู่กันมัน มันมากกว่าคำว่าเพื่อนเพราะในเรื่องมันเป็นพระเอกกับนางเอกใช่ไหมมันต้องปรับจูนเป็นไงบ้างแล้ววันนี้ที่ต้องเริ่มต้นน่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ผมอยากให้รอดูดีกว่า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 พวกเราสองคนจะถ่ายทอดออกมาในรูปแบบไหนครับ แล้วก็ การปรับจูนคือไม่มีอะไรเลย จริงใจต่อกัน อยู่ด้วยกัน แล้วก็เหมือนเรียนรู้ซึ่งกันและกันครับผม
ครับ
แล้วเล้งกังวลอะไรลูก
ก็ของผมก็กังวลเรื่องแบบ skill ส่วนตัวของผมมากกว่าเพราะว่าแบบของโอมก็คงแบบไม่
อ่า
ของโอมก็คงไม่ต้องห่วงอะไรอะไรอย่างนี้ผมก็เลยแบบ
ได้
ที่ที่ที่ผมแบบ มีกังวลนิดนึงก็คืออาจจะเป็นแบบเรื่องแบบบางอย่างรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในการ acting อะไรอย่างเงี้ยครับผมเพื่อที่จะแบบได้เล่นคู่กับเขาแบบอยากให้ผลงานออกมาดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบผมก็เลยแบบมีความแบบกังวลนิดหน่อย
แต่คือคุณฮอตมากนะออกงานกันแทบทุกวันเลยอะ
อ่ะ
ใช่ไหม
ก็ต้องพอดูบ้างพอดูบ้าง
รู้สึกไงบ้างขนาดซีรีส์ยังไม่ on เราก็ดูแบบว่างานแน่นแล้ว
เออกระแสกระแสมาแรงมาก
เรารู้สึกยังไงบ้างเล้ง
ก็รู้สึกดีใจครับผมที่แบบลูกค้าแบบเลือกเรามาเป็นแบบตัวเลือกหรือว่าแบบทำให้ให้เราร่วมให้เราร่วมงานอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกดีใจมากๆเพราะว่าแบบ อยากทำอะไรใหม่ๆแล้วก็พร้อมที่จะทำอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดอยู่แล้วครับ
แล้วซีรีส์เราจะได้เริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่อ่ะ
เร็วๆนี้ครับ แน่นอนครับ
ครับผม
พรุ่งนี้เร็วไปนิดนึง ขอกลับไปนอนก่อนหนึ่งวัน
อะไรนะสองวัน
สองวันก็เร็วไปนิดนึง ขอเตรียมตัวอีกนิดนึง
ทีนี้เรื่องนี้เรื่องนี้มันมีความเส้นเรื่องยากง่ายกันมากน้อยขนาดไหน
ครับ เส้นเรื่องยากง่ายยากเส้นหมายถึงว่า kidnap ใช่ไหมครับ
อ่า
เส้นเรื่องยากยากไม่ ยากยากมากครับ คือคือถ้าพูดถึงตัวเส้นเรื่องเลยคืออย่างตัวละครผม ยังไม่ชัดเจนมากเดี๋ยวค่อยๆ adapt ตอนของตัวละครเล้งอ่ะเราเอางี้ดีกว่า
อ่า
พอเราเป็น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 อันเนี้ยเราจะเหมือนเห็นของอีกฝั่งนึงอ่ะ
อ่าฮะ
เราเห็นของเล้งคือเป็นโรคเขาเรียกว่าอะไรนะโรคที่นอนไม่หลับ
Sleepwalking
sleepwalking
ครับผมโรคนอนละเมอ
ซึ่ง ซึ่งเราต้องเล่นยังไงให้เรามีสติอยู่ แต่ว่าเราต้องเล่นเป็นคนที่เป็น sleepwalking ได้ อันนี้เป็นแบบ ตัวอย่างคร่าวๆของความยากมากๆของตัวละครเล้งนะครับ
และและมีความกังวลมากน้อยขนาดไหนกับเส้นเรื่องและมีความกังวลมากน้อยขนาดไหนกับเส้นเรื่องของเราอ่ะคือความยากของเรา
ครับผม อะไร อ๋อก็มีความกังวลนะครับ เพราะว่าแบบด้วยแบบโลกโลกโลกที่เราติดตัวมาในเรื่องอะครับ มันแบบมันค่อนข้างที่จะไกลตัวเราแล้วเราก็เลยจะจำเป็นที่จะต้องแบบทำงานแล้วก็ศึกษาวิธีการเล่นให้ให้ออกมาแบบดีที่สุดอะไรเงี้ยครับผม ครับ
แต่ก็คือก็เวิร์กช็อปกันเรียบร้อยแล้ว
เรื่อยๆครับ ต้องทำเรื่อยๆครับ
ครับผม
ยังจะมีเวิร์กช็อปกันอีกเหรอ
มีครับ
มีมีครับผม
ต้องมีครับ
มีฉากไหนที่กังวลพิเศษไหมฮะสำหรับเรื่องนี้
เดี๋ยวรอบทเต็มๆมาใกล้ๆแล้ว
อ่า
น่าจะได้มีหลายฉากเหมือนกันครับ
ดีมากตอบได้เพราะยังไม่ได้ถ่าย
ใช
อ่า
่
เออ
ถ้าถ่ายโอมเล่าแล้วนะ
ไม่ถ่าย
ไม่งั้นโอมพี่ถามเรื่องหนึ่งเรื่องเวนเดย์ขับกับฉากแรก
ครับผม
อ่า
อืม
เป็นยังไงบ้างกับฉากแรกที่วิ่งโดยไม่มีอะไรอ่ะ
ก็มีความคือผมก็เป็นคนแบบชิวๆประมาณนึงอยู่แล้วเหมือนกันแหละ
ตกใจพี่นึกว่าเป็นคนแบบนั้นเป็นคนแบบในเรื่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่คือชิลแต่พอถึงจังหวะนั้นมันก็ไม่ชิลสักทีเดียวนะครับ
เออ
คือ
แต่ตอนถ่ายมัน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 ใส่
แค่นี้
มันเหลืออะไรบ้าง
บ็อกเซอร์ตัวเดียว
แค่นี้เป็นเป็นเป็นบ็อกเซอร์ตัวสั้น
อ่า
ที่สวนลุม
อ่า
อ่า
ตอนเจ็ดโมงเช้า
เออ
อ่า
ที่มีคนมาวิ่งออกกำลังกาย
เออ
ผมก็ไปอยู่กับเขา
อ่าแล้วยัง
แล้วประเด็นคือถ้าอยู่ตรงกองถ่ายที่มีทีมงานอ่ะมันโอเคก็ดูไปถ่ายถ่ายละคร
เออ เออ
แต่ผมอาจจะต้องไปเริ่มสตาร์ทไกลไปกับพี่คนเดียวที่เขาถือวอลแล้วคนก็ไม่รู้เหมือนแบบ คุณถอดกางเกงมาทำอะไรที่นี่อ่ะ feel นั้นอ่ะแล้วทุกคนก็มองมาด้วยสายตาแบบ ผมก็ต้องรีบวิ่งออกไปอะไรประมาณนั้นครับ
เออเออ
ตอนแรกที่บอก
จริงๆมันมีความมันมีความเคอะเขินไหมอ่ะ
มีเขินเลยครับ
เพราะมันต้องวิ่งจากสวนลุมมันต้องวิ่งไปข้างตึกจากงานนี้อีก
ใช่แต่ข้างๆตึกยังค่อนข้าง private ครับตอนนี้ถ่ายแต่ว่าตอนสวนลุมก็พอพอวิ่งผ่านเสร็จพอสั่ง cut แล้วพี่เขาวิ่งตามมาถึงอ่ะ
ว่า
ขอโทษครับไม่ได้ถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าตอนแรกที่เขาบอกว่าเราจะต้องใส่แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่มีแบบว่าโอ้พี่ขอแบบเพิ่มอีกนิดนึงไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ไม่
เพิ่มอะไร
ไม่เลย
นะ
คือคือเรารู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายอ่ะจะใส่มากใส่น้อยเขาต้องทำเป็นโมเสสอยู่แล้วอ่ะก็เลยก็เลยก็เลยคิดว่าขอให้ไม่น่าเกลียดในพื้นที่สาธารณะ
อ่า
อ่า
อืม
แล้วก็แล้วก็ถ้าสมมติมันยาวเกินไปอ่ะทีมจะทำยาก
ที่ถามตรงๆตอนเราวิ่งอากงอาม่าเขามองเรายังไงบ้าง
มอง
ที่เขาทำไทเก๊กกันอยู่อ่ะ
ก็ถ้าสมมติว่าพี่เห็นคนวิ่งแก้ผ้าพี่มองยังไง
มองจ้า
โอ้ยอย่าอย่าอย่าโอมอย่าท้าทายโลกเออ
ถามอีกแล้วเนี่ยชอบอย่างเงี้ย เออ
feel feel นั้นน่ะใช่ใช่ใช่แต่ก็มองว่าแบบเอ๊ะทำอะไรคือตอนแรกพออากงมาเห็นอย่างเงี้ยหรือว่าคนคนทั่วไปเห็นนะครับก็ตกใจแต่พอเขาเดินไปเรื่อยๆเขาจะเจอกองถ่ายอ่าเขาก็เข้าใจว่าเป็นการถ่ายละครแล้วก็แบบ
เออ อ่า
ถ่ายละครครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า กี่เทคกี่เทค
ไม่เยอะครับไม่เยอะไม่เยอะมากผมก็ให้เกียรติสถานที่ด้วยครับ
แต่พอเห็นผลงานออกมาโอเคไหมฮะ
โอเคครับ happy ครับชอบครับ
เออเป็นกระแสมากเลยนะ
จริงเหรอ
เออจริง
ไม่ก็แต่หมายความว่ายังไงอ่ะ
เอาเป็นกระแสว่าเออกล้าถ่ายเนาะ
เออแต่ก็ แต่แต่ก็รู้สึกว่าได้ทำอะไรแปลกๆ
แต่ แต่คือเราก็ทางทีมงานแล้วเราก็คือ safety อย่าง
safety ครับ safety ทั้งตัวผมเองทั้งประชาชนทั่วไป
อ่าฮะ
ทั้งตัวทีมทุกคนเลยหรือแม้กระทั่งคนที่ต้องนั่งตัดอยู่หน้าคอมก็ต้อง
เออ
safety เขาด้วยว่าให้เขาแบบเห็นแต่ที่ควรจะเห็นพอ
แปลว่าโอมเห็นก่อน ว่าเอ๊ะโอมเห็นก่อนใช่ไหมคะก่อน on air ว่าเอ้ยภาพมันประมาณไหน
แทบจะไม่เลยครับเห็นแค่วันวันที่โปรโมทตอนนั้นเลยครับหนึ่งชั่วโมงก่อนที่จะ on air เลยว่าไม่เห็นว่าเป็นแต่แต่แต่ว่าตอนที่ถ่าย trailer ครับมีโมเสสอย่างนี้แล้วเหมือนกันรอบหนึ่ง feel feel ประมาณนี้แล้วเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นมันแค่เป็นการถ่ายทำในดาดฟ้าตึกพื้นที่ค่อนข้าง
อื ม
private แต่ครั้งนี้มันเป็นสวนลุมมันก็เลยมีความ
แปลว่าจริงๆอ่ะเรื่องการแต่งกาย
ครับ
กับโอมไม่ไม่ได้สำคัญเท่ากับคนรอบข้างสถานที่
ใช่เรารู้สึกว่าแต่งกายยังไงมันเป็นมันเป็นเรื่องมันเป็นมันเป็นมันเป็นอ่าเรียกว่าเป็นสิทธิของเราแต่ว่าต้องให้เกียรติสถานที่และไม่น่าเกลียดใช่ครับ
แต่กระแสเรื่องนี้คนชื่นชมเยอะนะเรื่องบทบาทของในเรื่อง
เรื่องเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
อ่าเวสเตย์ขับเนี่ย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เป็นไงบ้างกับการทำงานตรงนี้คือค่อนข้างชัดเจนพอสมควรกับการ
เรื่องนี้ผมมีความสุขมากในการทำงานนะผมได้เติบโตกับตัวละครกล้องไม่ว่าจะเป็นทุกๆเรื่องเลย
ฮะ
เราเราเหมือนแบบเราเราด้วยด้วยด้วยทีมงานที่คุณภาพมากๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานทุกๆคนน้องๆพี่ๆหรือแม้กระทั่งทีมงานทีมเบื้องหน้าเบื้องหลังคือ ทุกคนเต็มที่กับงานทุกคนเหมือนไป
สองทุ่มไง
ไปไม่ได้ไปเพื่อเครียดไม่ได้ไปแบบโอ้วันนี้หกโมงเลิกสี่ทุ่มแต่ไปเพื่อไปมีความสุขกันไปเพื่อได้เจอกันมันเป็นมูดที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เราแบบทักตั้งใจถ่ายทอดออกมาได้มากกว่าเดิมอีก
ไม่ใช่วันพุธ เพราะวันพุธ ไม่เพราะว่าวันพุธ
ใช่
โอเคขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากนะครับผม
ฝาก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 ก่อนนะฝากเล้งด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เอ็นดูเล้งครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณนะครับผม
ฝากเพื่อนผมด้วยนะ
ฝาก เพื่อนผมด้วยนะ
อ่ะพี่โอมนะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่โอมไม่กินแม่จะกินไหม ของ